ครับผมสวัสดีครับวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะพามาดูโซลินอยด์วาล์วเกษตรนะครับ นี่ครับ ดูกันเลยครับไม่พูดมากครับ เจ็บคอ เจ็บ <laughs> ตัวนี้เป็นขนาด1นิ้วนะครับที่ของเราจะมีขนาด2ขนาดเนาะ ตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับตัวเล็กก็จะเป็นขนาด1นิ้วนะครับตัวใหญ่ก็จะเป็นขนาด2นิ้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู การใช้งานเบื้องต้นนะครับลักษณะนะครับตัวนี้นะครับ ตัวเกลียวนะครับจะเป็นเกลียวในนะครับทางเข้าและออกนะครับเป็นขนาด1นิ้วนะครับอันนี้เป็นตัวเล็กเนาะ แล้วก็จะมีสังเกตว่าจะมีวาล์วสีแดงๆครับตัวนี้เอาไว้เป็นวาล์วฉุกเฉินนะครับ ในกรณีที่ไฟดับหรือว่า แหล่งจ่ายไฟเรามีปัญหานะครับแต่ว่าเราต้องการลดน้ำแล้วก็สามารถเปิดวาล์วนะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับเหมือนกันตัวนี้ก็จะเป็น ตัว หลีนะครับหลีน้ำนะครับนี่ก็จะเป็นยก แผ่นยางไดอะเฟรมข้างในนะครับ แล้วก็จะมีคอยนะครับ ชุดนี้จะมีตั้งแต่ 12 โวลต์นะครับ 24 โวลต์ แล้วก็ 220 โวลต์นะครับ จะมี 4 ขนาดนะครับ ก็แล้วแต่หน้างานนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ แล้วแต่สะดวกของเรานะครับ สายไฟก็จะมี 2 เส้นนะครับเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นขนาด 12 โวลต์นะครับ12 โวลต์ DC นะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานได้นะครับ กับไฟ DC เท่านั้นนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นขนาด 2 นิ้วนะครับ จะเป็นตัวใหญ่นะครับ ขนาด 2 นิ้วนะครับ เหมือนกันครับ ฝั่งทางน้ำเข้าและน้ำออกครับ จะเป็นแบบเกลียวในนะครับ ขนาด 2 นิ้วนะครับ ข้างบนขึ้นมาก็จะมีประตูน้ำเหมือนกันประตูวาล์วฉุกเฉินนะครับ แล้วก็คอยตัวนี้นะครับเป็น 12 โวลต์ DC นะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวเพิ่ม การไหลอัตราการไหลของน้ำนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นไฟ 12 โวลต์นะครับ เราก็จะมีแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ แล้วก็เอาไปเสียบได้เลยนะครับ อันนี้จะไม่ช็อตนะครับ นี่ครับ สังเกตว่าจะมีเสียงนิดนึงนะครับ เสียงเบาๆนะครับ เสียงเบาๆนะครับ คอยมันเล็กมากเลยนะครับ อันนี้ก็สามารถใช้งานได้กับแบตเตอรี่นะครับ สามารถเอาไปใช้งานกับ นอกสถานที่นะ เพราะว่า มันกันน้ำได้นะครับ กันน้ำกันฝนทนแดดนะครับ หรือจะใช้กับตู้นี้ก็ได้นะ เป็นตู้ควบคุมสั่งงานการรดน้ำอัตโนมัตินะครับใช้ร่วมกันได้เลยนะครับ ผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับโซลินอยด์วาล์วเกษตรนะครับ2นิ้วและ1นิ้วนะครับผม